You want it all right?
โอเคนะครับท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่าความ น่าจะด้วยความกล้าของเราครับทำให้หาคนเข้าปาร์ตี้ไม่ได้ครับเลยต้องบู๊เดี่ยวครับ
บูเดี่ยวดีสุดแล้ว เข้าปาร์ตี้โดนแย่งของ
โอเคครับมาถึงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงดันกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะ โอเค ผมจะเล่นแบบ high speed internet ครับ ฆ่าปุ๊บจบปั๊บเลยโอเค
กี่เมกครับ high speed อินเทอร์เน็ต
จากถูกออนไลน์
ตายปุ๊บจบปั๊บ
ตายปุ๊บจบปั๊บเลยอ่ะเคยเห็นปะ กากกากกากแกวโลกกันนี่กาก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  กากกาก กากลับ กากลับ กากลับ
คุณลองเล่นแบบ hard สิครับ มันจะกากไหมครับ
ผมว่าผมเป็นไก่ให้เขาแน่นอนเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเริ่มได้ไล่โดของเลยดีกว่า โด โด ธนูมีอะไรเก็บไว้ก่อน เจออะไรก็เก็บไว้ก่อน
เล่นเซิร์ฟทดสอบเหรอ
ไม่รู้ครับผมเล่นเซิร์ฟ Black Dragon นะครับ Black Dragon หรือ White Dragon วะกูจำไม่ได้
ตู้เก็บเก็บทุกครั้ง
เฮ้ยตรงนั้นมีหีบครับท่านผู้ชมครับ อยู่ไม่ได้แล้ว ต้องเข้าไป
ตรงนั้นไม่มีหีบ
โอเคครับโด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  โดด้วยความรวดเร็ว ทันใจวัยรุ่น ไม่มี โอเค เดี๋ยวขอพังพวก ลังกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยวาบกัน เผื่อมีของ ถ้าทางจะไม่มีนะครับไปเลย หรือไม่บางที episode แรกนี้อาจจะตัดเป็น2 part ก็ได้ถ้ามันนานเกินนะ แต่ผมกลัวมันนานแค่นั้นแหละ อย่างอื่นไม่กลัวเลยครับกลัวนาน กลัวนานแล้วท่านผู้ชมไม่มีที่จะดูโอเค ทำไมตอนแรกไม่เอาแบบเมื่อกี้เลเวล2ปุ๊บตัดคลิป พอเข้ามาใหม่อีก part หนึ่งเลเวล3ทำ quest เสร็จปุ๊บได้เลเวล3ตัดคลิป <laughs> ถุย
เออมันไม่ทำอะไรกันวะ
อ้าวงั้นอย่างนี้ ไอ้ part ที่เป็น up ไปเลเวล3มันก็มีแค่ไม่กี่วีดิรับ quest ทำ quest เสร็จปุ๊บมันก็ได้เลเวล3เลย
พี่เล่นสายอะไรเหรอ
สายดาบครับ
ดาบใหญ่เหรอ
ครับ
ไม่ดี
อ้าว อยู่ดีก็ เกิดจากปรับแต่งเมาส์อะไรขึ้นมาเฉย ทำไปครับจะได้เป็นภาระของลูกหลาน ตอนแรกอยากจะเล่นสายธนูนะครับแต่ดูดูไปดูดูมาเล่นสายนี้ดีกว่าครับ ตันสติตัน skill เข้าไปครับตันเข้าไปครับตันตันตันนี่เว้ยตัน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  ตัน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 
โห4 รุม 1 4แพ้ วิระเบิด
นะสิ
เออ
ก็อย่าสงสัยนะครับว่า
4 รุม 1
น้องเขาเล่นอะไรเขาน้องเขาเล่นดัก <laughs> ไม่ใช่ Dragon Nest เล่นไอ้นี่อยู่ PB Dragon Nest กำเบย โดโดดีโดดีโดดีโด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  โด
เออไก่ลำปาง
ทุบถังต่อหนุกไม่มีเชี่ยอะไรทำ ทุบถังต่อไม่มีเชี่ยอะไรทำ ไม่เข้าใจ รู้สึกคลิปนี้จะยาวนะครับต้องขออภัยด้วย
ยงมายาวเลยผมไม่ยาวแล้วครับ
ผมมาเล็กนะครับทุย โอเคครับถึงบอสแล้วครับ
อู้
ถึงบอสแล้วครับ เร็วมากเลย
ค่า2ตาย10
บอสเลเวล4นะครับ ตัน skill เข้าไปครับ พยายามมี skill อะไรตันไปเลยตันไป สำหรับคนที่เล่นมือใหม่ครับมือเก่าๆเนี่ยไม่มาคอมเมนต์อีกพวกเล่นนานๆแล้ว อย่าไม่จะมาคอมเมนต์กูรู้กูรู้กูรู้ กูรู้ไม่ต้องการคนรู้มากกูรู้แล้วอย่างนั้นนะ
พยายามมันน่ะ แม่งโหมดยากๆมันจะได้ของดีๆ
แต่ตอนนี้รู้สึกโดนบอสตันทีลงไปนอน ตายไหมเอเวน เอา skill ไปอีกอันหนึ่ง skill วืด โร วืด บอสหายไปไหนแล้ว เอ้ยมึง
อยู่จังหวัดกรุงเทพมั้งครับ
ตันตาย กอกหลบ แดกเพิ่มเลือดก่อน มีอะไรตก
เมื่อกี้ผมตายพอดีพี่พูดว่ากากหลับ
อ้าว
พี่เดาหัว
เปล่านะครับ ผมด่าบอสนะครับไม่ได้ด่าคุณโอ้ย เดินช้าเบยโอ้ย โอเคครับเวลไม่อัพครับงั้นจบคลิปเลยนะครับจะเพียงเท่านี้นะครับ
บ๊ายบาย
ยังโอ้โหยังไม่ได้เก็บของเลยจะรีบตัดไปไหนเอ้ยแป๊บหนึ่งขอไปเก็บของกัน
บ๊ายบาย
อย่าเพิ่งบาย มันเที่ยงอยู่
บ๊ายบาย
อย่าเพิ่งเขาเก็บของก่อน
เก็บเสร็จแล้วบอกด้วย
ชิง ไอ้นี่ไงเงิน
บ๊ายบาย เสียงน่ารักป่ะครับ
เสียงมันเชี่ยเลย
ครับ เอ้ยตก บ๊ายบาย
โอเคครับเดี๋ยว
ระเบิด
เราจะไปคุยกับส้นตีนนี่นะครับ
ตูมเก็บเก็บเพื่อน เลือก บ๊ายบาย จบคลิปยังเนี่ย
เดี๋ยวครับขอกลับเมืองก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
กลับไปที่เมืองครับโอเค เนื่องจากว่า quest ของเรานั้นได้ทำเสร็จสิ้นแล้วครับบุกดันเสร็จแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิป special พิเศษใน part 2 episode 2นะครับเราจะพาไปลงดันระดับ normal เลย นะ
โอ้อันนี้เล่น easy เหรอ
ครับ เล่น easy มันขี้ๆไปครับเดี๋ยวผมจะพาพักพวกผมไปลงระดับ normal โชว์เลย
แล้วถ้า hard ล่ะครับ
ถ้า hard ไปตายซะเถอะ <laughs> นะฮะผมจะตายก่อนใครเขาเพื่อนเลย
ก่อนใครเพื่อนไม่ใช่ก่อนใครเขาเพื่อน
ก่อนใครเขาเพื่อนเลยครับ ต้องเขาด้วยครับอย่างงอีกไอเวน กูทำ quest สำเร็จแล้วอะ เดี๋ยวขอมาเรียน skill ก่อน
แล้วเมื่อไหร่จะจบวะเนี่ย
มันอยู่ไม่ได้ต้องเรียน skill ก่อน โอ้ยทำไมเรียนไม่ได้ไอเวนเอ้ย
ไอ้เวรนะ
ไอเวนเอ้ย
ไอ้เวรนะ รอดมาปาระเบิด ตูม ไม่ตาย
โอเคครับอัพเป็นเลเวล4แล้วครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ต้องมาโอมาอ้าครับ
เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะไปเรียน skill กัน อย่าพึ่งสิครับอย่าพึ่งพาไปทำอย่างอื่นขอเรียน skill ก่อน เดี๋ยวจะตัดคลิปกันแล้วโอ้โหอะไรวะ
เอา แล้วผมชวนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เรียนเป็นไงเรียนแล้วแล้วก็เพิ่ม skill
ระเบิด
เพิ่ม skill โอ้โหอยู่ไม่ได้ครับ โอเค
เบิด
ท่านผู้ชมครับ
บิด บ๊ายบาย
ยัง
เอา
ช่องเก็บ
พูดสิครับ
ตัดคลิปเลยดีกว่าครับเจอกัน part หน้า